6 สิทธิประโยชน์ของศรีกรุงเมมเบอร์ 1. ฟรีประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาท 2. เลือกซื้อประกันได้มากกว่า 35 บริษัท 3. รับส่วนลด 12% ตลอดชีพ 4. รับส่วนลดได้ทั้งครอบครัว 5. ไม่ต้องรับภาระค่าภาษีจากส่วนลด 6. แนะนำเพื่อนมาซื้อ มีค่าแนะนำให้ 1% ซื้อประกันรถยนต์ทุกปี จ่ายแพงกว่าไปทำไม สมัครเลย